ผมครูมานิต สังข์พุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ผมก็ได้ยื่น ญัตติ นะครับ ร่วมกับท่านสสพัฒนาสัพพโส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ในเรื่องของการ ขอ จัดตั้งกระทรวงท้องถิ่นซึ่งจริงๆครับเหมือนกับที่ท่านประธาน ได้กราบเรียนนะครับว่า มันมีส่วนผูกพันไปถึงเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ และแนวทางการจัดการตนเองอย่างเป็นอิสระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกรูปแบบผมก็คงจะไม่อภิปรายมากนะครับไม่อยากที่จะใช้เวลาสิ้นเปลืองของสภาแห่งนี้แต่ขออนุญาตที่จะอ่านญัตตินะครับเพื่อให้ญัตติยังคงไว้ เพื่อที่จะ แต่งตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ก็อาจจะได้เป็นกรรมาธิการซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้มาจากคนท้องถิ่นนะครับแต่ว่าโดยความเป็นผู้แทนนั้นมันหนีกันไม่ได้นะครับท่านประธานครับ เรื่องเสนอญัตติด่วน เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการจัดตั้งกระทรวงการปกครอง ท้องถิ่น กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร องค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด และเป็นการปกครองของคนในท้องถิ่นกันเอง โดยปัจจุบันมีพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้บัญญัติขั้นตอนการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นอย่างเป็นระบบมีขั้นตอนการบริหารจัดเก็บรายได้ภาษีและ ค่าธรรมเนียมต่างๆ อีกทั้งเป็นอิสระในการจัดการองค์กร และเป็นองค์กรที่ทราบปัญหาของประชาชนในท้องที่ของตัวเองอย่างดีเนื่องจากการปกครองของคนในท้องถิ่นและการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นกันเองจึงทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความเข้มแข็งและเป็นองค์กรสำคัญของประเทศ ในการปกครองบ้านเมืองตามระบอบประชาธิปไตย แต่เนื่องจากความเป็นอิสระขององค์กรปกครองดังกล่าวอาจทำให้มีแนวทางในการพัฒนาและบริหารเป็นไปได้ในหลายแนวทาง ตลอดจนการเบิกจ่ายงบประมาณและการจัดเก็บรายได้เข้าแผ่นดินซึ่งควรเป็นไปในแนวทางเดียวกัน ในกรณีดังกล่าวเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนในอันที่รักษาประโยชน์สำคัญ ของแผ่นดินและเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศในด้านการปกครองดังนั้นจึงขอเสนอญัตติด่วนดังกล่าวมาเพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาในเรื่องการจัดตั้งกระทรวงการปกครองท้องถิ่นตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดข้อห้าสิบเอ็ดและข้อห้าสิบสอง ส่วนเหตุผลและรายละเอียดจะได้ชี้แจงในที่ประชุมสภาต่อไปขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งครูมานิต สังข์พุ่ม ผู้เสนอสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ นายพัฒนาสัพพโส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย จังหวัดสกลนครเป็นผู้เสนอ ท่านประธานครับผมขอใช้เวลาสั้นๆนิดเดียวนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเราที่มาเป็นผู้แทนราษฎรก็ดี แม้กระทั่งว่าท่านประธานเอง ซึ่งวันนั้นท่านนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีผมขอชื่นชมครับ แล้วก็ยกเครดิตเรื่องนี้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ในสมัยพระท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ได้ตัดสินใจ จัดระบบการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ยกฐานะสภา นะครับ สภาตำบลมาเป็น องค์การส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.ในวันนั้น นะครับเพราะผมเชื่อว่าวันนั้นท่านเองก็มองเห็นจากการกระจายอำนาจท่านเห็นความยุ่งยากความซับซ้อนความเหลื่อมล้ำ นะครับของท้องถิ่นของชนบท ก็อยากหาองค์กรสักองค์กรหนึ่งที่ได้ดูแล พี่น้องอย่างทั่วถึงทั้งเด็กผู้สูงอายุนะครับหรือทุกระบบ แล้วก็เข้าใจว่า เป็นการ คล้อยตามกับประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็เลยให้มีองค์กรนี้เกิดขึ้นแต่บังเอิญวันนี้พวกผมมองกันอย่างนี้ครับมันถึงเวลาแล้วที่จะมาต่อยอดนั่นก็คือ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่สังกัด กระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็ยังมี กรมการปกครองเนี่ยได้ครอบงำอยู่ เช่นท้องถิ่นจะทำอะไรนี่ก็ต้องขออนุญาตทางนายอำเภอ ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ก็มันย้อนแย้งกันอยู่หลายเรื่องครับบางเรื่องเนี่ยมันเดินไปไหนมาไหนไม่ได้ ผมจะไม่อภิปรายในประเด็นของ ปัญหาและก็อุปสรรคมากมายนะครับหรือ ส่วนองค์ประกอบ นะครับเพียงแต่เราอยากเห็นว่า ท้องถิ่นเนี่ย เป็น ของตัวเองเป็นกระทรวงของตัวเองบริหารจัดการด้วยตัวเอง แล้วมันก็จะทำให้โตขึ้นโดยเฉพาะวันนี้ทางการศึกษาเนี่ย นะครับซึ่งอบต.ก็ดีอบจ.ก็ดีเนี่ยที่เอาโรงเรียนเข้ามาอยู่เนี่ยมันก็ยังมีความย้อนแย้งอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการนะครับความย้อนแย้งอยู่กับ กรม กรมการปกครอง นะครับหรืออีกหลายๆกรม ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ ประเทศเราเนี่ยจะต้องจัดตั้งกระทรวงท้องถิ่นควบคู่กับเรื่องของการกระจายอำนาจ นะครับส่วนรายละเอียดนั้น นะครับผมคิดว่าถ้าผมได้มีโอกาส ก็ดังที่กราบเรียนกับท่านประธานเลยครับก็จะได้เข้าไปร่วม เสนอ ในชั้นของกรรมาธิการ นะครับเพื่อ ให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้นะครับส่วนในรายละเอียดผมเข้าใจว่าหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นหมอบัญญัติก็ดีหรือท่านดอกเตอร์ ที่กำลัง อภิปรายตะกี้ก็ดีนะครับได้อภิปรายไปมากขึ้นหลังจากนี้นะครับคุณหมอกิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ ก็อดีตนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามของพรรคเพื่อไทยท่านสสเลือดศักดิ์พัฒนชัยกุลผู้แทนเมืองเลยก็จะมาคุยส่วนผมก็ อ่านญัตติแล้วก็อภิปรายสั้นๆเพื่อประหยัดเวลาครับขอบพระคุณท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณคุณครูมานิตมากครับขอถือโอกาสเรียนอย่างนี้นะครับว่า